ยินดีต้อนรับสู่ Auto Vibe วันนี้เรามาพบกับความหรูหราและความล้ำสมัยของ Toyota Corolla Cross รุ่นปี 2026 สีเงินรถ SUV ขนาดกลางที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความสวยงามและประสิทธิภาพการใช้งานในทุกเส้นทาง สีเงินพรีเมียมของรุ่นนี้ให้ความรู้สึกภูมิฐาน เงางามและสะท้อนภาพลักษณ์ของความสำเร็จได้อย่างชัดเจน ภายนอกถูกออกแบบอย่างประณีตต่อด้วยเส้นสายคมชัดและโครงสร้างที่ดูแข็งแรง ไฟหน้าแบบ LED Projector ดีไซน์เรียวยาวพร้อมระบบ Adaptive High Beam ที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในทุกสภาพการขับขี่ ไฟท้าย LED Signature รูปทรงโมเดิร์นและล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ด้านหน้าของ Corolla Cross 2026 มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมเงาดีไซน์ใหม่ที่ผสมผสานระหว่างความทันสมัยและความหรูหรา กันชนหน้าออกแบบให้ดูมีมิติพร้อมช่องดักลมที่ช่วยเสริมการไหลเวียนของอากาศ ลดแรงต้านและช่วยประหยัดพลังงาน ด้านข้างของตัวรถใช้เส้นสายที่ไหลลื่นต่อเนื่องจากด้านหน้าไปสู่ด้านท้าย เสริมด้วยคิ้วโครเมียมรอบกระจก และราวหลังคาดีไซน์สวยงามเพื่อเพิ่มความหลากหลายในการใช้งาน ห้องโดยสารของ Corolla Cross 2026 สีเงินนี้ถูกออกแบบให้เป็นพื้นที่ที่ผสมผสานความสะดวกสบายและเทคโนโลยีอย่างลงตัว เบาะหนังแท้สีดำตัดกับลายเย็บสีเงินเพิ่มความหรูหรา พร้อมระบบปรับไฟฟ้าและฟังก์ชันระบายอากาศ เบาะหลังพับได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง มาพร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆ ที่ใช้งานง่ายระบบเครื่องเสียงพรีเมียม JBL ให้เสียงคมชัดรอบทิศทางหน้าจอสัมผัสขนาด 10.5 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางในตัว แผงคอนโซลกลางใช้วัสดุคุณภาพสูง ทั้งโครเมียมและ Piano Black พร้อมไฟ Ambient Light ที่ปรับได้หลายเฉดสีเพื่อสร้างบรรยากาศในทุกการเดินทาง หลังคา Panoramic Sunroof ให้มุมมองกว้าง และเปิดรับแสงธรรมชาติอย่างเต็มที่ ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ในด้านสมรรถนะ Toyota Corolla Cross 2026 ใช้ขุมพลัง Hybrid เจเนอเรชันใหม่ที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า 122 แรงม้าเกียร์ eCVT ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล และโหมดการขับขี่ที่ปรับได้ทั้ง Eco Normal และ Sport ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อความนุ่มนวลแต่ยังคงการเกาะถนนที่ดีเยี่ยม ในด้านความปลอดภัย Corolla Cross 2026 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด เช่นระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบอ่านป้ายจราจร และกล้องมองรอบคัน 360 องศา เพื่อให้การขับขี่ในทุกสภาพแวดล้อมปลอดภัยยิ่งขึ้น Toyota Corolla Cross 2026 สีเงินคันนี้จึงไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความพรีเมียม ความอเนกประสงค์และเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์สมัยใหม่ ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือออกเดินทางไกล คุณจะได้สัมผัสประสบการณ์การขับขี่ที่มั่นใจ สะดวกสบายและหรูหราที่สุดจากโตโยต้า ขีดขีดขีด ถ้าต้องการผมสามารถต่อให้ด้วยชื่อเรื่องบวกคำอธิบายบวกแท็กแบบไม่มีเครื่องหมาย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสำหรับโปรโมทใน YouTube ได้เลย